ใจหายไม่น้อยค่ะกับล่าสุดนี้นะคะพระเอกดังตัดสินใจโบกมือลาต้นสังกัดเดินหน้ารับงานเองค่ะถือทำเอาแฟนๆนั้นใจหายไม่น้อยค่ะนักแสดงอย่างตี๋ธนพลออกมาเผยข้อความผ่านอินสตาแกรมค่ะว่าตอนนี้เนี่ยตัวเองหมดสัญญากับต้นสังกัดแล้วขออนุญาตผู้ใหญ่ดูแลตัวเองโดยข้อความนั้นระบุว่าสวัสดีครับผมตี๋ธนพลครับขอเรียนแจ้งให้ทุกคนได้ทราบว่าตอนนี้ผมเองหมดสัญญากับทางบริษัทจานินกรุ๊ปจำกัดเป็นที่เรียบร้อยขออนุญาตทางพี่แจนให้ตี๋ได้ดูแลตัวเองเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการรับงานที่หลากหลายมากขึ้นเติบโตในการเลือกการรับงานตามความเหมาะสมของตัวเองในด้านของการทำงานการเป็น partner กับบริษัทจามินกรุ๊ปจำกัดยังดูแลกันตามปกติขอบคุณพี่โอสตาร์ฮันเตอร์เอนเตอร์เทนเมนต์รวมถึงพี่เจน จานีนกรุ๊ปจำกัดและ ซี ซี ดี เอ็ม ด้วยครับที่ทำให้ตี๋ได้เข้ามาโลดแล่นในวงการบันเทิงในฐานะนักแสดงซีรีส์วายเรื่อง Two Moon The Series ตี๋เติบโตมาได้อย่างดีก็เพราะว่าทุกๆคนขณะนี้ผมเป็นนักแสดงในสังกัดของสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามผมก็ขอทำหน้าที่เป็นนักแสดงให้ดีที่สุดสุดท้ายผมอยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนผู้ใหญ่ทุกท่านขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนเอ็นดูผมมาโดยตลอดและหวังว่าผมจะเติบโตในเส้นทางที่ผมรักยิ่งๆขึ้นไปโดยได้รับการสนับสนุนจากทุกๆท่านเช่นเคยขอบคุณที่รักและเอ็นดูตี๋มาตลอดครับที่ผ่านมาเลยช่องทางการติดต่อ ไลน์ ตี๋เดอะธนพลสำหรับหนุ่มตี๋แล้วอย่างไรก็ยังคงเป็นกำลังใจให้กับเจ้าตัวอยู่เรื่อยๆค่ะสามารถรอติดตามและ support ผลงานของหนุ่มตี๋ธนพลได้ค่ะ